สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเลเซอร์ปรินเตอร์ samgsun นะครับ รุ่น M2020 นะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ปรินเตอร์ mono นะครับขาวดำ มีความคงทนของเครื่องสูงนะครับ รับประกันถึง 3 ปีนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษเลยหน้าร้าน 1,890 บาทนะครับ และพิเศษสุดยิ่งมาในงานวัชระคอมแฟร์ครั้งที่ 19 นี้เหลือ 1,590 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับเลเซอร์ปรินเตอร์ตัวนี้
หากคุณกำลังมองหาเลเซอร์ปรินเตอร์ถูกๆ เราขอเสนอตัวนี้ เลเซอร์ปรินเตอร์ samgsun รุ่น M2020 โมโนขาวดำ รับประกันเครื่อง 3 ปีเต็ม ปกติขายในราคา 1,890 บาท หากคุณหาซื้อภายในงานวัชระคอมแฟร์ครั้งที่ 19 คุณจะสามารถซื้อได้ในราคา 1,590 บาท เลเซอร์ปรินเตอร์ราคาถูกต้อง samgsun M2020 ในงานวัชระคอมแฟร์ครั้งที่ 19 เท่านั้น